กรรมที่เกิดจากการกระทำของคนเราจะเกิดขึ้นอย่างตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่การเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญมันก็อาจจะมีการเข้าใจผิดในผลกรรมที่ได้ทำลงไปนั้น กาลเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องมือการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างได้ พรานไกรกับไอ้สางดงมาถึงวันนี้คือวันที่ต้องตัดสินเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นลง เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ มหากาฬพรานไกรจอมอาคมสอง สะสางสิ้นสุดความแค้น เจ้ามันช่างกล้าดี เหมือนในชาติปรางบันที่ผ่านมาไม่มีผิด ขุนไกรว่าภาพและเสียงที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นทำให้ไอ้สางดงเริ่มสับสนเพราะสิ่งที่มันจำได้หลังจากที่มันโดนเอาไปขังไว้ในวิหารเมื่อประตูถูกปิดลงและนายกองทหารนายนั้นเดินมาสะกดแม่กุญแจพร้อมมนต์บังตาแล้วเขาก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรอีกเลย ได้ยินเสียงอึกระทึกครู่ใหญ่แล้วก็เงียบไป ถัดมาที่นายกองกับทหารเกือบสิบนายกำลังแยกจากขุนไกรไปที่วิหารเพื่อปล่อยตัวเฉลย แต่พวกเขาหาได้ไปถึงไม่ ลูกธนูนับสิบดอกพุ่งแหวกอากาศเข้าใส่พวกทหารจนล้มไปนอนกับพื้นจนหมดเหลือไว้เพียงนายกอง ที่ลูกธนูเหล่านั้นหาได้ระคายผิวเนื้อไม่ นายกองคนนั้นพยายามวิ่งฝ่าลูกธนูที่พุ่งออกมาจากความมืดราวหาฝน แต่แล้วเมื่อเข้าใกล้จะถึงประตูวิหารท่อนไม้ขนาดเท่าโคนแขนก็ตีฝ่าอากาศเข้าที่ใบหน้าของนายกองทหาร จนหงายหลังอย่างไม่ทันตั้งตัว เราไม่ได้ปล่อยให้พวกเจ้าตายอย่างที่เจ้าคิด ครั้งแรกที่พรานไกรเอ่ยขึ้นในนิมิตเพราะซึ่งตอนนี้ความทรงจำเมื่อครั้งอดีตที่เนิ่นนานไหลเข้ามาในหัวของเขาจนจำได้แทบจะทุกอย่างในเหตุการณ์นี้ อย่างไรเสียถึงข้าจะพูดไป ทิฏฐิในใจของเจ้าก็ไม่ลดลงหวังเพียงจะฆ่าข้าให้ได้ เจ้าจงดูเอาเถอะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเป็นเช่นไร ภาพในกองที่จะเข้าไปปล่อยเฉลยล้มนอนหงายอยู่กับพื้นนั้น เขากำลังยันกายลุกขึ้นยืนแต่ทว่าชายฉกรรจ์สี่ห้าคน ที่ใบหน้าห่อด้วยผ้าสีดำในมือถือค้อนไม้ทุกคน เมื่อนายกองคนนั้นพยายามลุกขึ้นดาบในมือหมายจะเงื้อฟันผู้หมายเอาชีวิตตน แต่ก็ช้าไปค้อนไม้ขนาดใหญ่ ถูกเหวี่ยงทุบเข้าที่กลางกระหม่อมของนายกองจนเขาล้มทั้งยืน แต่นั่นยังไม่สาแก่ใจพวกมัน พวกมันต่างบรรเลงทุบร่างของนายกองทหารจนแหลกเหลว ขณะนั้นขุนไกรที่วิ่งตามมาเพื่อดูว่าทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาปล่อยเฉลยเหล่านั้นไปได้หรือไม่ แต่เมื่อมาถึงกลับเห็นนายกองผู้จงรักภักดีกำลังถูกทุบจนร่างแทบจะแหลกติดดินเมื่อเขาเห็นดังนั้นก็ไล่ฟาดฟันศัตรูจนมันทั้งห้าคนตายหมด ขุนไกรตรงไปที่วิหารท่ามกลางเสียงเหล็กกระทบกันนั้นเสียงบริกรรมคาถาเพื่อคลายสะกดแม่กุญแจก็ดังขึ้นแต่ทว่าขุนไกรนั้นยังไม่ทันจะทำได้สำเร็จเสียงดังพลวกก็ดังขึ้นบริเวณท้ายทอยของเขาร่างของขุนไกรค่อยๆโงนเงินล้มลงก่อนที่สติจะดับวูบไป เขาเห็นใครบางคนที่คุ้นตาเดินมาก้มดูเขาจากนั้นสติก็ดับวูบไป ต่อมาเขามารู้สึกตัวอีกทีก็ถูกมัดตรึงไว้กับหลักไม้หน้าวิหารเขามองไปรอบๆด้วยสายตาที่พร่ามัวค่อยๆปรับตัวจนมองเห็นได้ชัดชายร่างกำยำคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนถือดาบเขายืนสะแยะยิ้มมองมาที่ขุนไกรเป็นยังไงขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ ครานี้ถูกจับซะเอง คงจะตกใจละสิ ชายคนนั้นเอ่ยขึ้นไอ้ ไอ้ฟ้าแจ้งเอ็งทำแบบนี้หมายความว่ายังไงวะ ขุนไกรเอ่ยขึ้นพลางสะบัดหน้าไล่ความมึนในหัวไหนๆท่านขุนก็จะตายอยู่แล้ว ข้าจะบอกให้รู้ก็ได้ จริงๆแล้วข้าเพียงต้องการให้พวกเฉลยที่ท่านจับได้ตายไปสักก็แค่นั้นรู้ไหมว่า ข้าเองนี่แหละ ที่จ้างพวกนั้นไปลอบสังหารพ่ออยู่หัวแต่ถ้าว่ามันทำพลาดกันและถูกท่านขุนจับได้ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันแพร่งพรายเรื่องนี้ในที่ไต่สวนข้าก็เลยต้องมาจัดการพวกมัน และตอนนี้ท่านจงบอกข้ามาเถอะว่า ท่านเอาตัวพวกมันไปไว้ที่ไหน ขุนฟ้าแจ้งนายทหารองครักษ์ของพ่ออยู่หัวแสนชัยว่า ขุนไกรทำปากแข็งไม่ยอมบอก เมื่อเขานึกย้อนไปช่วงที่เกิดความชุลมุนในวังหลวง เมื่อจู่ๆมีเหล่าบุคคลลึกลับหลายสิบคนบุกเข้าห้องบรรทมของพ่ออยู่หัวหมายจะปลิดชีวิตพระองค์แต่ทว่าเหล่าทหารองครักษ์ออกมาช่วยไว้ได้ทันพวกมันบางส่วนถูกฆ่าตายณที่นั้น และส่วนหนึ่งได้หนีไปจนกระทั่งขุนไกรและทหารกลุ่มหนึ่งออกไล่ล่าและจับตัวมันมาได้หมายจะนำกลับไปไต่สวนหาผู้จ้างวานหรือผู้บงการแต่ว่าถูกดักเล่นงานเสียก่อนเขาจึงปิดปากเงียบมิยอมบอกพวกมันเมื่อขุนฟ้าแจ้งเห็นท่าว่าจะเอาความจริงไม่ได้จากขุนศึกผู้นี้ ขุนฟ้าแจ้งจึงใช้ค้อนไม้ทุบเข้าที่ขาทั้งสองข้างของขุนไกรจนแหลก เออ โอ้ โอ้ ขุนไกรร้องขึ้นสุดเสียงอย่างเจ็บปวดทรมาน ข้ารู้ว่าท่านหนังเหนียว อาวุธชนิดไหนก็ทำอะไรท่านไม่ได้ นอกเสียจากทุบให้ตายขุนฟ้าแจ้งมันร้องขึ้น จากนั้นมันก็สั่งชายสองคนที่ถือขอนไม้ทุบร่างของขุนไกรทันทีเสียงตุบตับดังระคนกับเสียงร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดค้อนที่หัวเป็นไม้ขนาดเท่าหัวคนนั้นประเคนใส่ร่างทหารหนุ่มไม่ยั้งจนกระทั่งเขานิ่งไป โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ภาพนั้นที่บังเกิดตรงหน้าทำเอาไอ้สางเบือนหน้าหนีไม่ยอมมอง แต่ก็ถูกพรานไกรกระชากให้กลับมามองดูภาพที่กำลังดำเนินไปอีกครั้ง หลังจากขุนฟ้าแจ้งทำการสังหารเหล่าทหารผู้คุมเฉลยเสร็จ ขุนฟ้าแจ้งก็สั่งให้ทหารของตนแยกย้ายออกติดตามหาเฉลยเหล่านั้นต่อไปทิ้งไว้เพียงซากศพเกือบครึ่งร้อยด้านขุนไกรที่แข็งใจลืมตาขึ้นทั้งทั้งที่เนื้อตัวและกระดูกปนปี้ไปหมดเขาพยายามกระเถิบร่างที่แทบจะเรียกว่าซากศพไปตรงที่วิหาร หมายที่จะปลดปล่อยพวกเฉลยไปแต่นั่นมันก็ช้าไปเสียแล้ว เมื่อก่อนที่ร่างอันแหลกเหลว ทันที่จะได้ร่ายคาถามนต์มัจจุราชก็กระชากลมหายใจของเขาไปเสียก่อน ถัดมา หลังจากที่พวกขุนไกรพลาดท่าให้กับพวกขุนฟ้าแจ้งเหล่าบรรดาเฉลยที่ถูกขังไว้ในวิหารที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย เวลาผ่านไปหลายวันความอดอยากหิวโหยเล่นงานเหล่าเฉลยให้ล้มตายไปทีละคน คนแล้วคนเล่าที่สิ้นใจไปต่อหน้าต่อตานายทหารหรือไอ้สางดงในปัจจุบัน จนกระทั่งเหลือเขาเพียงคนเดียว นายทหารที่ตอนนี้ความโกรธแค้นเข้าครอบงำจิตใจแปรเปลี่ยนเข้าสู่ด้านมืด ในหัวคิดเพียงแต่ว่าขุนไกรจับตนขังไว้เพื่อให้ตายไปอย่างทรมานด้วยความหิวโหย มันก็อย่างว่า หากรู้ว่าจะต้องตายก็ขอตายไปด้วยการกุดหัวหรือไม่ก็โดนฆ่าเสียให้ตายโดยในทันทีก็ยังจะดีกว่าการโดนทรมานด้วยการอดอาหารซึ่งไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ บางคนต้องร้องทรมานอยู่หลายวันกว่าจะสิ้นใจตาย บางคนยอมเอาหัวโขกกำแพงเพื่อให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทรมาน นายทหารที่ผูกใจเคียดแค้นขุนไกรเพิ่มเป็นทวีคูณเขาเริ่มใช้วิชาคุณไสยดำที่เรียกว่าวิชาเสกสัตว์ลงคนวิชานี้มันจะช่วยให้ร่างกายของเขาดำรงอยู่ได้แต่ในทางกลับกันนั้นวิชานี้มันจะนำพาตัวเขาเข้าสู่ด้านมืดและมันจะเป็นที่สิงสู่ให้กับเหล่าสรรพวิญญาณที่มาตายในป่าไม่ว่ามันจะเป็นคนหรือสัตว์ เมื่อนานเข้านายทหารเริ่มแปรเปลี่ยนสภาพจากคนกลายเป็นปีศาจที่มีร่างกึ่งมนุษย์กึ่งปีศาจหรือเรียกกันว่าสาง เมื่อวันเวลาผ่านไป อำนาจของสางนายทหารมีมากขึ้นเขาจึงทำลายมนต์สะกดออกจากบริวารได้ เมื่อเขาออกมาได้สิ่งที่พบคือภายนอกนั้นได้แปรเปลี่ยนไปเป็นป่ารอบด้านหนาทึบไปด้วยพืชพันธุ์นานาวิหารที่เคยดูตระการตานั้นได้ทรุดโทรมจนเป็นเพียงแค่เศษซากปรักหักพัง สางนายทหารที่เที่ยวตามหาขุนไกรไปทั่วแต่กลับพบว่าการเวลาเปลี่ยนไปเนิ่นนานเป็นร้อยปีแล้วป่านี้ ขุนไกรที่เขาเฝ้าตามหาเพื่อล้างแค้นคงตายแล้วไปเกิดใหม่อยู่ที่ไหนสักแห่ง สางนายทหารจึงกลับมาที่วิหารที่เขาเคยถูกจองจำ คอยเฝ้าดูและค้นหาว่าขุนไกรกลับมาเกิดใหม่ณที่ใด ตลอดเวลาที่สางนายทหารเฝ้ารอการแก้แค้นนั้นเขาได้สังหารคนและสัตว์ไปมากมายจนป่านี้ถูกขนานนามว่าดงดำที่ที่ใครต่อใครเข้ามาแล้วไม่มีทางกลับออกไปได้ พรานหนุ่มดูเหตุการณ์ในนิมิตจนจบเขาถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า เจ้าเห็นเหตุการณ์ความเป็นไปแล้วใช่ไหม ว่าข้านั้นไม่มีเจตนาที่จะกักขังพวกเจ้าให้ตายอย่างทรมาน ถึงแม้ข้าในอดีตชาติจะเป็นขุนศึกผู้โหดเหี้ยมในสนามรบ แต่สำหรับเชลยที่ข้าจับมาได้นั้น ข้าไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ผู้ใดตายหรืออยู่อย่างที่เจ้าเห็นนั้น ข้ากับทหารของข้าพยายามจะปลดปล่อยเจ้าแต่แล้วความตายมาหยุดยั้งไว้เสียก่อน พรานไกรว่า ด้านไอ้เจ้าสางดงที่นั่งก้มหน้าอยู่เหมือนกับสำนึกอะไรขึ้นมาได้เขาเริ่มนึกย้อนถึงเวลาในช่วงที่เขาถูกกักขังไว้ด้านใน เสียงอึกระทึกครึกโครมที่ได้ยินมาจากด้านภายนอกนั้นแท้ที่จริงแล้วมันก็คือเสียงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายนอกวิหารนั่นมันไม่ใช่การยกพลกลับหรือหนีไป หากแต่มันเป็นการต่อสู้ความทรงจำอีกอย่างหนึ่งก็แล่นกลับมาในหัวของไอ้สางดง มันคือภาพเหตุการณ์ที่ขุนฟ้าแจ้งมาทำการเจรจาว่าจ้างให้มือสังหารนั้นคืนตัวเขานายทหารนักฆ่ารับจ้างที่ไม่ขึ้นกับฝ่ายใดในการลอบสังหารครั้งนั้น เขาทำพลาดเป็นเหตุที่ให้เขากับพวกโดนติดตามจับตัวจนได้ โดยฝีมือของขุนไกร ต่อมาพวกขุนไกรกลับถูกลอบทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตโดยขุนฟ้าแจ้ง ที่กลัวความลับของตนจะถูกเปิดเผยหากปล่อยให้เฉลยเข้าไปถึงที่ไต่สวน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พวกนายทหารต้องมาตายอย่างน่าอนาถนั้นเป็นเพราะขุนฟ้าแจ้ง นี่ข้าเฝ้ารอล้างแค้นผิดคนมาโดยตลอด ข้ามันช่างโง่เขลาเสียจริง ไอ้ขุนฟ้าแจ้งต่างหากล่ะ ที่ข้าต้องจัดการมัน ไอ้สางดงมันรำพันขึ้นมาพร้อมกับคมกรามอย่างโกรธแค้น พรานหนุ่มที่เห็นดังนั้นจึงเอ่ยว่าการจองล้างจองผลาญนั้น มันรั้งแต่จะทำให้ตัวเจ้าเป็นทุกข์ทรมานมากไปยิ่งขึ้น มันถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าจะเลือกว่าจะวางทิฏฐินั้นลงเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นหรือเจ้าจะเป็นฝ่ายจองจำตัวเองให้อยู่เป็นปีศาจแบบนี้ต่อไป ก็สุดแล้วแต่เจ้าจะเลือก เจ้า เจ้าจะให้ข้าปล่อยมันไปได้อย่างไร ในเมื่อมันเป็นต้นเหตุให้ข้า และพวกพ้องต้องตายทั้งเป็น ไอ้สางดงเอ่ยขึ้นมันมีเพียงเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ผูกใจแค้น ดูอย่างพวกพ้องของเจ้าสิ ป่านนี้น่าจะเกิดเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนสักแห่ง ส่วนเจ้าต้องเป็นสางดงหรือจะเรียกว่าปีศาจดีล่ะ ข้าเชื่อเหลือเกินว่าในจิตใจเจ้าส่วนหนึ่งยังคงมีความเป็นมนุษย์และมีความดีงามซ่อนลึกอยู่ในหัวใจ ส่วนตัวข้าบัดนี้ได้รู้แล้วว่า เรื่องในอดีตที่ผูกกรรมระหว่างข้ากับเจ้ามันเป็นเช่นไร ข้าเลือกที่จะปล่อยวางความแค้นที่เจ้าได้ฆ่าคนคนหนึ่งที่มีพระคุณต่อข้า ในทีแรกที่ข้ารู้เรื่องในใจของข้ามันอยากจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ความคิดเหล่านั้นไม่มีในหัวข้าแล้ว เจ้าจงเลือกเอาเถอะ พรานหนุ่มว่าก็กลับออกห่างจากห้วงมิติ ในตอนนั้น ถึงแม้ว่าการเข้าไปย้อนดูในอดีตจะเป็นเวลานานแต่เมื่อกลับมาในความเป็นจริงมันผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น พรานหนุ่มที่จับร่างของไอ้สางดงโขกลงกับพื้นเขาค่อยๆปล่อยมือออกจากศีรษะของไอ้สางดง ท่ามกลางความงุนงงของพรานทั้งสี่ที่ยืนดูอยู่ ร่างของไอ้สางดงค่อยๆยันกายลุกขึ้น พร้อมกับเดินไปนั่งที่ก้อนหินก้อนหนึ่งสีหน้าของมันเปลี่ยนไปจากใบหน้าที่เปล่งไปด้วยความเครียดแค้นบัดนี้กลับเปล่งไปด้วยความโศกเศร้า ฆ่ามันสิไอ้ไกรปล่อยมันทำไมวะ พรานน้อยร้องขึ้นพรานไกรหันมาทางพรานน้อย ข้าฆ่าเขาทั้งเป็นมาแล้วชาติหนึ่งข้าจะไม่ขอฆ่าเขาอีกพรานไกรว่า พลางหันไปจ้องที่ไอ้สางดงหรือนายทหารเมื่อครั้งอดีต ต่อแต่นี้ไป ข้าขออโหสิกรรมให้แก่เจ้า แล้วเจ้าล่ะ จะอโหสิกรรมให้ข้าหรือไม่ สางนายทหารตอนนี้พยักหน้าเนิบๆแทนคำตอบ ด้านพรานหนุ่มที่เห็นเช่นนั้นเผยยิ้มน้อยๆให้ ก่อนจะเดินหอบร่างอันบอบช้ำกลับมาหากลุ่มของพรานน้อย เอ็งปล่อยมันทำไมวะมันฆ่าคนมาตั้งเยอะแถมหนึ่งในนั้นเป็นพวกพรานแสงด้วยพรานจ้อยเอ่ยขึ้น เขาแค่หลงผิดเพราะโทสะ ฉะนั้นเมื่อเขาคิดได้ ต้องคอยลุ้นกันว่าเขาจะเลือกทางไหน จะอยู่เป็นสางร้าย หรือจะไปตามกรรมของตัวเอง พรานไกรว่า บัดนี้สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ร่างของไอ้สางดงหรือนายทหารร่างที่ลายพร้อยไปด้วยรอยสักลุกขึ้นยืนพร้อมกับเดินสาวเท้าตรงมาที่กลุ่มของพรานไพร พรานคำปันพรานจ้อยพรานน้อยและพรานคำมีที่เห็นไอ้สางเดินตรงเข้ามาต่างถอยกรูมายืนหลบอยู่ด้านหลังของพรานไกรและทหารผีมักกะจิตมันถูกอย่างที่เจ้าว่านะขุนไกร ข้าเองที่หลงผิดผูกใจแค้นเจ้า จนไม่ไตร่ตรองสิ่งใด ทั้งๆที่ตัวข้าเอง มันก็ชั่วช้าสมควรตายแบบทรมานเช่นนั้น หลายร้อยปีที่ข้าเสียเวลาไปกับการเฝ้าล้างแค้น บัดนี้ข้าคิดได้แล้วว่า ข้าควรปล่อยวางมันเสียแล้วไปตามกรรมที่ข้าได้กระทำไว้ นายสางทหารว่า ฝ่ายไอ้หนอมะ ที่พอเดาการกระทำของไอ้สางนายของมันจะกระทำต่อไปมันจึงร้องขึ้น นายท่าน นายท่านอย่าทำเช่นนั้น หากนายท่านสละมนตราทุกอย่างทิ้งแล้ว ผีสางพวกนั้นที่อยู่ใต้อำนาจของนายท่าน มันก็เล่นงานข้าตายสินายท่าน ผีสางที่อยู่ใต้อำนาจของข้านั้นมิทำอะไรเจ้าหรอก เว้นเพียงแต่ว่า ผีพวกคนที่เจ้าหลอกมาฆ่าในนี้ต่างหากล่ะ ที่มันจะเล่นงานเจ้า สางนายทหารว่าแต่นายท่านเป็นคนสั่งข้านะ พวกมันต้องไปเล่นงานท่านสิ ไอ้นอมะมันร้อง ผิดแล้วไอ้มนุษย์ใจชั่ว ข้าไม่ได้สั่งให้เจ้าไปหลอกใครเข้ามาเป็นเครื่องสังเวย เจ้าต่างหากล่ะ ที่เสนอว่า จะหาคนมาเป็นเหยื่อสังเวย หากข้าไว้ชีวิตเจ้าในครั้งที่เจ้ามาลองดีกับข้า นายสางทหารว่าแล้วกล่าวต่อขุนไกร บัดนี้ข้าอยากที่จะหลุดพ้นจากอำนาจมนต์ดำนี้ แต่โปรดช่วยปลดปล่อยข้าที ว่าแล้วสางนายทหารก็นั่งคุกเข่าลงตรงหน้าของพรานหนุ่มพร้อมกับประนมมือขึ้น พรานคำมีที่ยืนนิ่งอยู่นานเห็นอากับกิริยาของไอ้สางก็เอ่ยขึ้นข้างหูพรานจ้อย ลุงลุงมันจะให้พรานไกรทำอะไรน่ะลุง สวดส่งวิญญาณมั้งไงนี่ ถามข้าแล้วข้าจะถามใครเล่า มีตาก็ดูเอาเองสิวะพรานจ้อยว่า ด้านพรานคำมีได้แต่ยืนเกาหัวแกรกๆพรานไกรมองไปที่ร่างสางนายทหาร เจ้ารู้นะ ว่าการถอนของมนตราออกจากตัวเจ้าแล้วมันจะเป็นเช่นไร ร่างของเจ้าตอนนี้ที่เห็น เป็นรูปลักษณ์นั้น จะเหลือเพียงซากแห้งเท่านั้น ข้อนี้ข้ารู้ดี ฉะนั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษที่ปล่อยข้าตายทั้งเป็น เจ้าช่วยเผาร่างของข้าด้วยก็แล้วกัน พรานไกรพยักหน้ารับก่อนจะเอื้อมมือไปขอมีดพกจากพรานคำปัน จากนั้นเขาก็พนมมือขึ้นงึมงำคาถาอยู่ครู่ก่อนจะจี้ปลายมีดลงไปที่หน้าผากของสางนายทหารท่ามกลางเสียงร้องห้ามของไอ้นอมะ ที่มันร้องดังลั่น เมื่อเห็นว่าพรานหนุ่มกำลังทำพิธีถอนอาคมออกจากตัวสางนายทหาร อย่าทำอย่างนั้น ไอ้พวกระยำกูจะฆ่าพวกมึงไอ้นอมะพยายามดิ้นรนเข้ามาขัดขวางพรานไกร พรานน้อยที่เห็นดังนั้นจึงบอกให้พรานคำมีจับตัวไอ้นอมะไว้ จากนั้นเขาก็ใช้ผ้าขาวม้าอีกผืนมัดปิดปากไอ้นอมะ ตอนนี้มีเพียงเสียงอู้อี้ดังลอดผ้าปิดปากออกมาเท่านั้น ปิดปากไปได้ก็ดี รำคาญชิบหาย เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ข้าคิดบัญชีกับเองแน่ พรานคำมีว่า วินาทีต่อมา พรานไกรเริ่มร่ายคาถาเป็นภาษาขอมเสียงดังฟังชัด ทั้งน้ำเสียงที่เปล่งออกมาอย่างเข้มขลังจนทำให้ผู้ที่ได้ฟังเกิดอาการขนลุกไปตามๆกัน อึดใจใหญ่ที่เสียงร่ายคาถาดำเนินไปจนจบลงเป็นจังหวะเดียวกันกับคมมีดของพรานหนุ่มกรีดเข้าภายในเนื้อเลือดสีดำของไอ้สางดงไหลหยดเป็นทางยาวในขณะเดียวกันนั้นไอสีดำก็พวยพุ่งออกมาจากหน้าผากของไอ้สางดงไอสีดำเหล่านั้นต่างพวยพุ่งออกไปในทิศทางต่างๆเมื่อไอดำจางไปจากร่างสางนายทหารเริ่มแปลเปลี่ยนสภาพจากร่างกายที่มีเนื้อหนัง บัดนี้กลายเป็นเพียงซากแห้งครังที่นั่งอยู่ในท่าพนมมือ ด้านไอ้นอมะที่ตอนนี้ มันเห็นผู้ที่มันถือว่าเป็นนายของมันได้ทิ้งสังขารไปแล้ว มันทำท่าตาเหลือกลานขึ้นมาราวกับกลัวอะไรบางอย่าง ไอ้บ้านี่มันเป็นอะไรของมันนะ พรานน้อยเอ่ยขึ้น ข้าไม่ฆ่าเองหรอก มันไม่ได้กลัวเจ้าหรอก สิ่งที่มันกลัว คือเหล่าวิญญาณที่จ้องเอามันคืนซะมากกว่า มัคคยินเอ่ยขึ้น <coughs> จะปล่อยมันไว้แบบนี้หรือไกร พรานคำปันหันไปหาความเห็นกับพรานไกร ก็คงต้องช่วยแหละลุง ผมเคยปล่อยคนหลายสิบคนตายมาแล้วเมื่อครั้งในอดีต ส่วนไอ้หนอมะ ก็ถือว่าช่วยเอาบุญก็แล้วกัน พรานไกรว่า คำพูดนั้นถูกขัดด้วยทหารผี ท่านขุน ท่านช่วยอะไรมันผู้นี้ไม่ได้หรอกกรรมที่มันทำหนักหนายิ่งนัก มัคคยินส่ายหัวไปมา ไม่ทันที่ใครหรือผู้ใดจะเอ่ยอะไรต่อไปนั้น พลันบังเกิดเงาสีดำวูบวาบไปมาในความมืดเคลื่อนไหวไปมาอย่างรวดเร็ว ฝ่ายไอ้นอมะที่เห็นดังนั้นมันก็ยิ่งดิ้นใหญ่แววตาที่หวาดกลัวอย่างสุดขีดปรากฏขึ้นเด่นชัด ฮะ นั่นผีหรือเปล่าวะไกลพรานน้อยร้องขึ้นใช่แล้วพรานไกรตอบสั้นๆพลางหันมองตามเงาพวกนั้นแก้มัดไอ้หนอมะเร็วเข้า พรานไกรร้องขึ้นแก้มัดมันทำไมเดี๋ยวมันก็หนีไปหรอกพรานคำมีเอ่ยขึ้นขาหักแบบนี้ก็ให้มันหนีไปสิวะ พรานคำปันว่าพลางนั่งลงไปแก้มัดไอ้หนอมะ เมื่อไอ้หนอมะมันพ้นจากพันธนาการมันก็โผล่เข้าไปกอดขาของพรานเฒ่าคำปันไว้ พรานพรานช่วยข้าด้วยนะ มันว่าพลางหันไปมองตามเงาดำที่เคลื่อนตัวไปมาตามยอดไม้ ยังไม่ทันที่พรานไกรกำลังจะคิดหาวิธีช่วยฉับพลันทันใดนั้นเงาสีดำที่ไต่ไปมาตามยอดไม้ก็พุ่งเข้ามาใส่ร่างไอ้หนอมะทันที มันเป็นที่น่าประหลาดใจแก่สายตาทุกคนที่ได้เห็นทั้งๆที่พวกเขายืนอยู่ในเขตอำนาจของหมุดพระนารายณ์ ที่เป็นเขตอาคมที่มีอำนาจสูงส่งแต่พวกผีป่าพวกนี้กลับเข้ามาทำร้ายไอ้หนอมะได้ เหล่าบรรดาผีไพรนับร้อยต่างพุ่งเข้าไปในร่างของไอ้หนอมะจนหมด บัดนี้ร่างของมันเริ่มมีขนสีดำปกคลุมทั่วร่างกายเริ่มหดสั้นลงร่างกายของมันเปลี่ยนไปจนคล้ายลิงสีดำเสียงโหยหวนดังลั่นออกมาจากปากมันตลอดเวลา ไอ้นอมะมันกลายร่างเป็นปีศาจอย่างเต็มตัวจากนั้นมันก็กระโจนหายเข้าไปในเศษซากวิหารท่ามกลางความตกตะลึงของพรานไพรทั้งห้าคน นี่มันยังไงกันท่านมัคคดินอยู่ในเขตอาคมของหมุดพระนารายณ์แท้ๆยังโดนเล่นงานได้ พรานเฒ่าคำปันพรึมพรำออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หมุดพระนารายณ์ทำขึ้นจากการปลุกเสกด้วยพุทธคุณ แต่สู้แรงกรรมไม่ได้ เพราะแรงกรรมนั้นมันอยู่เหนืออำนาจทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป อย่างเช่นข้าเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เคยร่ำเรียนวิชาอยู่ยงคงกระพันมันเพียรบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อถึงครากรรมสนองคืน สิ่งเหล่านั้นก็มิอาจหยุดยั้งได้ไอ้นอมะเองก็เช่นกันเหล่าวิญญาณนั้นพุ่งเป้ามาที่ไอ้นอมะผู้ที่มันทำกรรมเวรไว้กับเขาดังนั้นอำนาจของเขตอาคมเลยป้องกันไม่ได้ กฎของเวรกรรมไม่มีสิ่งใดกั้นได้หรอก มัคคยินว่าหลังจากเหตุการณ์อันเลวร้ายและลุ้นระทึกผ่านไปสิ่งเดียวที่ทุกคนทำได้ในตอนนี้คือรอให้ฟ้าสางตะวันรุ่งเพื่อจะหาทางออกจากป่าแห่งนี้ พรานไกรที่ร่างกายบอบช้ำจากการต่อสู้ในชั่วโมงที่ผ่านมาเขาจึงเอนกายนอนพักเมื่อหัวแตะพื้นในตาที่อ่อนล้าก็หลับลงทันทีคนอื่นๆก็เช่นกันต่างหลับไหลไปด้วยความอ่อนล้าข้างๆกองไฟโดยมีทหารผีมัคคยินอยู่ยามเฝ้าระวังให้ เวลาล่วงเลยผ่านไปแสงตะวันแรกอันอบอุ่นของเช้าวันใหม่สาดส่องทอดยาวเป็นลำเล็ดลอดลงมาตามช่องว่างของใบไม้ น้ำค้างที่เกาะตัวกันเป็นหยดร่วงหล่นกระทบใบไม้แห้งดังเปาะแปะยังเป็นจังหวะเสียงนกร้องดังเจ้ยแจ้วสลับกันไปมาเหล่าบรรดาพรานไพรทั้งห้าคนต่างงัวเงียตื่นขึ้นมาเห็นสภาพป่าที่เมื่อก่อนดูอึมครึมไร้ชีวิตชีวาบัดนี้กลับมีเสียงนกร้องจนพวกเขาคิดว่ายังตกอยู่ในห้วงแห่งนิทรา เสียงนกมันร้องนี่ของจริงหรือเปล่าลุงคำปันหรือว่าฉันฝันยังไม่ตื่นพรานน้อยเอ่ยขึ้น พรานคำปันได้ยินดังนั้นก็ใช้ฝ่ามือตบเข้าที่กระบาลของพรานน้อยจนเขาเผลอร้องลั่น โอ๊ยลุงตบฉันทำไมเนี่ย <coughs> ก็ข้าจะปลุกเองจากความฝันนี่ไง <laughs> ไอ้น้อยโอ้พรานเฒ่าว่าพลางหัวเราะ ร่างกายของแต่ละคนที่ยังบาดเจ็บระบมอยู่ กว่าจะตั้งท่าลุกขึ้นได้ก็ปาเข้าไปหลายนาที เมื่อต่างคนต่างมองหาทหารผีมักขยินเมื่อไม่พบก็เข้าใจแล้วว่าเขาคงจะกลับไปอยู่ในหุ่นปั้นแล้ว เมื่อตั้งท่าลุกกันได้แล้ว ก็จัดแจงหุงหาอาหารกันก่อนเป็นอันดับแรกต่อจากนั้น ก็ช่วยกันเผาร่างของสางนายทหารจนเสร็จสิ้น ช่วงเที่ยงของวันเดียวกันนั้น หลังจากที่จัดการสิ่งต่างๆจบลงพรานไกรก็ทำหน้าที่นำทางเดินออกจากป่าต่อไป เฮ้ยไกรมีอะไรไว้น้อย พรานหนุ่มทำหน้าสงสัยเออแล้ว แล้วไอ้หนอมะล่ะจะปล่อยมันไว้แบบนั้นหรือก็คงต้องปล่อยไว้แบบนั้นล่ะเราช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วแล้วมันจะไม่ไปทำร้ายคนอื่นหรอวะ พรานน้อยทำหน้าสงสัย อันนั้นก็สุดแต่มันแต่ถ้าว่าหากมันไปทำร้ายใครเข้า มันก็ต้องโดนฆ่าตายเพราะอาคมมันไม่เหลือแล้ว ตอนนี้มีเพียงกายเนื้อธรรมดาเท่านั้น คำพูดของพรานไกรพรานน้อยพอจะเดาอะไรออกได้เพราะถ้าหากอาคมไม่เสื่อมลงพวกผีป่าก็คงเข้าสิงสู่ร่างไม่ได้แน่นอน ต่อมาเกือบเจ็ดวันที่พรานไพรทั้งห้าคน รอนแรมหาทางออกจากป่าจนกระทั่งมาถึงบ้านซับยางได้สำเร็จ ข่าวการกลับมาของพรานทั้งหมด ที่ออกมาตามหาคนหายกลับมานั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็กระจายไปทั่วหมู่บ้าน การกลับมานั้นเป็นข่าวดีแต่นั่นก็ไม่แพ้ข่าวร้ายที่ครอบครัวของพรานแสงพรานจันทร์พรานถุยที่ได้รับเพียงเถ้ากระดูกแทนการเห็นใบหน้าของพวกเขาฝ่ายพรานคำมีหนึ่งในกลุ่มของพรานแสงที่รอดมาได้นั้นเขาได้ขอบวชอุทิศบุญให้กับเพื่อนพรานที่เสียชีวิตไปโดยไม่มีกำหนดที่จะสึก ด้านพรานไกรที่กลับมาในสภาพบอบช้ำนั้นต้องนอนประคบยาเป็นแรมเดือนไม่ต่างจากอีกสามพรานตัวคนเดียวอย่างพรานไกรยังดีที่มีสาวเฟื่องหญิงสาวงามประจำบ้านซับยาง ผู้ที่มีใจให้พรานหนุ่มคอยมาแวะเวียนดูแลทั้งเช้าและเย็นจนเพื่อนเกลออดแซวพรานหนุ่มไม่ได้แหน จะเป็นลูกเขยยายพริมวันไหนอย่าลืมเรียกพวกข้าด้วยนะเว้ยไอ้ไกรพรานหนุ่มได้แต่ยิ้มแทนคำตอบ ในด้านดงดำที่บัดนี้ ไร้ซึ่งไอ้สางดงที่ถูกขนานนามว่าดุร้าย แต่ยังคงความน่าสะพรึงอยู่เช่นเดิมเพราะป่ายังดูรกทึบ ต้นไม้ใหญ่ขนาดหลายสิบคนโอบยังตั้งตระหง่านเบียดเสียดกันอยู่ในดง ความอัดทึบยังคงอยู่ และอีกหลายๆสิ่งยังคงซุกซ่อนอยู่ตามเงาของผืนดงถึงแม้จะไม่มีไอ้สางดงแล้วผู้คนก็ยังไม่กล้าที่จะย่างกรายเข้าไปอยู่ดี